สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim ค่ะ ตัวเล็กมากอ่ะ อยากเลี้ยงแต่ไม่มีเวลา ดูตัวหอมเนี่ย
ไออาร์ต
ของกินนะคะ ของกินอาร์ตค่ะ
ของกินค่ะหิวมากโอ้ยเมียวน่ารักเกินกินไม่ลงอ่ะ
ดูดิ นี่อยู่กับปอมด้วยดู
ปอมกับปอมมาปอมกับปอม
น้องชายค่ะ
แค่นั้น
น้องชาย
ปอมหน้ามึงแดงมาก เหรอ อย่าเข้ากล้องเลย
เอาง่ายๆลูกหมาตัวเล็กกับนม
ดูตากล้อง ดูตากล้อง
โอ้ยเอาพี่เมา
เปิดหน้าเดี๋ยวนี้
เมาหน้าแดง เป็นคู่เป็นคู่
และเราอะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อไอ้โซเชียลแคม bye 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 หน่อย bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim ค่ะ อันนี้
พี่อาร์ตตรงนี้ได้พี่แม็กซิมข้างนี้
อาร์ตี10
เอาใกล้ๆหน้าเลยแล้วบอกว่าสวัสดีนะ
เอาอาร์ตที่
สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim ค่ะ
ซูมซูมอาฟี่ครับซูมอาฟี่โอ้
ออฟฟี่เหงาค่ะ ออฟฟี่อยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำก็ดื่มคอลพัท
lip sync นะ lip sync lip sync lip sync นะ lip sync สวัสดีนะ สวัสดีนะ
สวัสดีนะเธอชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อออฟฟี่นะ ตอนนี้ฉันว่างๆน่ะไม่มีอะไรทำน่ะก็เลยมานั่งอยู่กับน้องๆน่ะแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งฉันว่าฉันจะกลับแล้วแหละเพราะว่าฉันอยากกินโกโก้ที่ฉันปลูกเองน่ะ ฉันเลยมาจากบ้านน่ะแต่ว่าไงอ่ะ เธอว่าไงนะ เธอชื่ออะไรน่ะ เธอชื่อออฟฟี่เหรอ อีนี่มันเสียงภาคเหมือนป้าอี
เดี๋ยวพี่บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายจุ๊บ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 มาจุ๊บมาเบลจุ๊บมา
น่ารักไหม
เตรียมไปถามต้นข้าวได้เลย วันที่ไป
มันเที่ยว